สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะวันนี้ภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่อยู่โคราชนะคะ พี่น้องคะตัวเลขของปู่อยู่โคราชนะคะ เป็นตัวเลขขันน้ำมนต์ซึ่งตัวเลขสวยงามมากๆ งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตัวเลขของปู่ได้มา63 กับ51ปู่จับคู่ให้ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะได้มาแล้วสำหรับแนวทางของปู่อยู่โคราชนะคะ บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งค่ะ ตัวเลขสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะปู่
เจริญพรโยม
จ้า ก็มาถามตัวเลขแล้วค่ะถามข่าวตัวเลขแนวทางแล้วค่ะปู่มื้อนี้ปู่ว่าได้ไปเนาะค่ะ ตัวเลขค่ะปู่
ผู้ส่งไปให้แล้วเด้
จ้า
เปิดมึงไป
เปิดเบิ่งแล้วแต่ว่าขาน้อยก็แปลบ่ออกแล้วขาน้อยก็สิถามปู่นี่ล่ะค่ะ
ผู้ว่า ให้โยมเขาตีเอาน้ำเนี่ยเนาะแม่นบ่
จ้าปู่
เขาก็เอาขึ้นคือเก่านั่นแหละ
จ้า
ปู่ก็ว่ามันจะเป็นมีหามีเก้ามีศูนย์นั่นแหละเลขสามตัวนะ
ค่ะ จับใส่กันบ่ค่ะปู่590นี่ค่ะปู่
ปู่ว่ามันมาสามตัวนั่นแหละอยู่ทั้งบนนั่นแหละเลขชุดนี้
ค่ะ
แต่ว่าที่จับอันเพียงที่ตรงๆบ่เท่านั้น
แต่ว่าตัวเลขนี่ที่ปู่คิดไว้นี่มี5มี9มี0บ่ค่ะปู่
แม่น ปู่ว่ามันน่าจะเป็น590จังซี่แหละโยม
จ้า
เลขล่างอันปู่ก็ขอเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่า ปู่จะออกจากบาทหักว่านี่แหมโอ้เสียดายเลยซั่นดอก
ค่ะ
แต่ปู่ก็เหลียวมึงอยู่ว่ามันก็คล้าย14นี่แหละ
ไอ้สองตัวนั่นบ่คะ
14เป็นเลขล่างเลข4 14นี่เป็นเลขล่าง
จ้าปู่ สามตัวนี้เป็น590บ่ค่ะปู่จับร่วมกันซะแล้วค่ะปู่
แม่นอันกะเขาจับคู่นำเอาผู้ว่าเด่นศูนย์ว่ะ
เด่นศูนย์บ่คะ
ผู้ว่าศูนย์สิมางวดนี้
จ้า
คันเด่นศูนย์เฮาก็สิได้ 0 4 0 0นี่แหละ
โอ้ย ปู่คะอัน จักเอาเด้อเสียงจรวดขึ้นเขาหน่อยบ่ได้ยินไหมค่ะว่าจังไดนะคะปู่
ปู่ว่า ถ้าเอาศูนย์เป็นหลักมันก็จะได้05กับ90
ค่ะ
สองตัวนะ
จ้า
เพราะว่าเป็นตาสิสามตัวได้งวดนี้
คือมั่นใจค่ะแต่ค่ะปู่เป็นหยังคือมั่นใจแท้คะงวดนี้สำหรับงวดนี้ปู่ว่า
เฮ็ดงาม เอามันงามเด้
อืม
ตีง่ายเด้ปู่ว่า
จ้า
มันก็ไม่จะได้งามมันเสียปู่ก็มั่นใจแล้ว
จ้า ว่างหนึ่งหันเขาหน่อยบ่ได้โทรหาปู่ตัวเลขของปู่ได้ตัวใดนะคะปู่
ปู่ก็ตัวเลขก็ ปู่ก็ส่งให้โยมมึงอยู่เด้งวดว่าหั่น ไอ้ นั่นก็63นั่นน่ะ
จ้า
63มันก็เป็นงามๆมันซั่นล่ะโยม
เป็นงามๆคืองวดนี้บ่คะปู่
แม่นแม่น
จ้า
เลขปู่ไอ้ตามปู่เฮ็ดมาเนี่ย เพิ่นจะให้ถือทุกงวดนะแต่ว่าปู่บางครั้งปู่ก็จับผิด
จ้า
แต่ว่าถือทุกงวด ถ้าเฮาจับผิดก็คือได้เลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ มึงแล้วว่าเลขคัน14มาล่างเลขตัวนี้ก็ต้องอยู่บน
ค่ะ
อยู่บนเพิ่นก็จะให้3ตัวแล้วนี่ปู่ว่า ก็ถือว่าได้แล้วแหละปู่ว่า
จ้า โอ้แต่ว่าขน่อยเปิดเบิ่งไลน์ตัวนี้เนาะนี่คือชัดแท้590นี่ไหมคะปู่
นั่นแล้วก็งามปานนั้นแล้ว
โอ้งามค่ะงาม
เอา ย่อมก็คิดมึงตั้งแต่ปู่ส่งให้มันก็เอาแค่ 2-3 งวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
มันก็งามแม่นบ่
ค่ะปู่เนี่ยโอ้ยเป็นโตงามแท้
นั่นล่ะนั่นล่ะ งวดก่อนนั่นแห่งคักเด้โยมงวดก่อนนั่นก็งามคือกันเด้
ค่ะ
งวดก่อนปู่ว่าท่านไอ้มาลงกันทั้งช่องเนี่ย
จ้า
ก็66มันก็เข้า066ก็เข้า
ค่ะ
ยัง82โอ้ยเข้ามาตลอดแหละโยม
อืมโอ้นี่
งามๆแบบนี้แหละก็งามแบบนี้แหละ
86แห่งคักเนาะค่ะปู่เนาะนี่เนาะ
คือเลขเฮาเนี่ยเลขเฮาเลขปู่เนี่ยมันสิบ่ได้หลายตัวดอก
จ้า
เลขอยู่หั่นแหละแต่ว่าคันโยมเขามีทุนก็เป็นตาหมุนเอาอยู่ได้ปู่ว่าเลข3ตัวนั่นนะ
จ้าปู่
คือเฮาก็จับคู่คันจับคู่กันก็ คือว่าเฮา บ่ประมาทนั่นนะ
จ้า
ก็คือ ปู่ว่าศูนย์มันเอาเป็นหลักเกิดเป็นมาหาเก้าจังซี่มันจะมา0 5 9จังซี่ก็ได้เด้แม่นบ่ล่ะ
จ้าปู่
คือเฮาตัด2ตัวนี่ก็59เนี่ย05เนี่ย90เนี่ยจังซี่นะอยู่ในนี่นะ
จ้าปู่
ก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละ
แต่ว่าตัวเก่านี่ น่าสิเป็น6ได้นำบ่คะปู่
บ่เป็นหกหรอกเป็นเก้าเลย
เอาเป็นเก้าเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็คือเก้านั่นล่ะมันบ่คือหก
บ่ เป็นอะไรเป็นเก้าเขาบ่ต้องเอาเป็นหก
จ้า
ก็ว่าปู่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้งามปู่ว่า ต้องจังไดก็ถึงสามตัวปู่ว่า
จ้าปู่
แต่ว่าเลขล่างเนี่ยปู่ฝันที่ว่าปู่ฝัน อันนี้ก็ตีใส่กันนำก็ได้
จ้าปู่ปู่ฝันว่าจังไดคะปู่คะ
ปู่ฝันมันมีหมาน้อยตัวหนึ่งประมาณอายุมันก็ประมาณจัก4 เดือนนี่แหละ
จ้า
หมาน้อยตัวนึง มันย่างมาย่างมาแล้วก็มันนอนลงกับรถน่ะ มันก็นอน ปู่ว่าตัวนี้ก็คักเด้เด็ก14เนี่ยปู่ตีเป็น14
จ้า
ปู่เอาหมานี่มันมีสี่ขาเนาะ
จ้า
มันนอนมันก็นอนกับจีดินดินก็ต้องเป็นหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ปู่ก็ว่าเด็กล่างต้องมา14แต่ถ้ามันก็ถ้าบ่หักปู่ก็สิส่งให้มึงมันหักนะมันเป็น14แหละปู่ตีมึง
ค่ะปู่
มันมาหักก่อนซะ
จ้า
ปู่ก็เลยบ่ได้ส่งให้มึง
โอ้แต่ว่าน้ำตาเทียนอันนี้งามเนาะค่ะปู่เนาะขะน้อย ก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นน้ำตาเทียนอันใดที่งามจังซี่เด้ค่ะปู่
ก็มึงเอาแต่ว่าบ่ผิดดอกโยมบ่ผิดดอก
จ้าปู่
เพราะว่าปู่นี่ถ้าปู่สิเว้าไปมันก็สิเว้ามากไป
จ้า
แต่ว่าปู่สังเกตมาประมาณ20 ปีแล้วล่ะปู่สังเกตมาก็ได้
จ้า
มันบ่เคยผิดของมันจักงวดเด้
จ้า
เลขเนี่ยสิถูกทั้งบนทั้งล่างทุกงวดเลยเด้โยม
ค่ะปู่
มันสิเป็นจังซั่นเด้เลขเพิ่นมาเฮ็ดให้
จ้า
ถ้าว่าคันเฮาเอา เปรียบว่าถ้าเฮาตีได้ตรงๆเนี่ยก็คือหางเดียวเท่านั้นแหละเด็ก คืองวด
ค่ะ
12น่ะปู่ตี12มันก็ตรงๆงวด20งวดมัน02ปู่ก็ตีเป็นตรงๆเลย
จ้าปู่
มันก็บ่ได้หลายตัวเลย
ค่ะ
แต่ว่าปู่งวดนี้สำหรับปู่ปู่ก็คิดว่ามันจะเป็น590สำหรับปู่
ค่ะ
ถ้าลองมึงบ่เจียญาติโยมได้นำ
จ้าปู่590 3ตัว590แล้วก็2ตัวก็สิเป็น0590แล้วก็ล่าง14นะคะปู่
แม่นเอาแค่นี้แหละ
จ้าปู่ได้ค่ะ จ้าจ้า เอา
ญาติโยมผู้เขาเสี่ยงโชคนำมาไว้เขาโชคดีเนาะ
จ้าปู่ได้ค่ะปู่ เดี๋ยวใกล้มื้อเดี๋ยวข้าน้อยสิขออนุญาตโทรหาปู่อีกเทื่อนึงนะคะหาเที่ยปู่มีฝันเพิ่มเติมอะไรเนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
ว่าแต่มันเป็นตาไอ้ เอาเด่นหลายๆก็มันได้เด่นหลายๆรถเนาะเลขตัวนี้เนาะ
จ้าปู่
แต่ว่าบ่เปลี่ยนแปลงดอกที่จังไดก็บ่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าปู่ก็ด้วยความมั่นใจคือว่าแหละเนาะ
จ้าปู่
เดี๋ยวความมั่นใจบัดเทื่อเพิ่นมาย้ำแบบคักๆ เขาก็สิได้เล่นหางเดียวตรงๆ ไปเลยแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
มันจะบ่ได้เปลืองเงินเนาะ
ค่ะปู่ ถืกก็ถืกไปเลย ถืกหลายไปเลย บ่ต้องเปลืองเงินหลายเนาะค่ะปู่
แม่น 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 แม่น
จ้า
มันเสียทีแต่ว่าปู่มาช้าโพด คันปู่มาแต่ก่อนนั้นก็สิไคอยู่ดอก
จ้าปู่
ก็ญาติโยมก็สิได้พึ่งพาอาศัยปู่อยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ข้างหน้ามีอยู่เนาะ
จ้าปู่
เดี๋ยวปู่ ไอ้เลขออกงวดนี้แล้วปู่สิกลับไปหม่องที่ว่าปู่เคยอยู่มา หม่องเพิ่นให้เลขแม่นๆ นั่น เดี๋ยวปู่ไปอยู่พุ้น ถ้าเอารถ
จ้า ได้ค่ะปู่
อยู่พุ้นนี่ปู่ไปอยู่มา 7 เดือน ก่อนสิมาเข้าพรรษาอยู่นี่
จ้า
ปู่สังเกตมันแม่นคักอีหลีเลยอยู่พุ้น
ค่ะปู่
เลขบ่หลายหางดอก หางหนึ่งสองหางเท่านี้แหละ
จ้า
หางบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเฮาก็ค่อยเอากันไปเรื่อยๆ เนาะ
จ้า ได้ค่ะปู่ จ้า จ้า
เอาส่ำนี้ตั๊วเนาะโยม
จ้า จ้าปู่ ขอบคุณปู่หลายๆ นะคะปู่
สาธุ สาธุ ขอให้โชคดีเด้อ
จ้า สาธุค่ะปู่ ขอบคุณนะคะ สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่อยู่โคราชค่ะ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่เนี่ย เลขขันน้ำมนต์เข้ามาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องคะ เข้ามาทั้ง 63 ทั้ง 51 นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้โทรหาปู่นะคะ บ่ได้โทรหาปู่ เอามื้อนี้นะคะ ชุดบน 3 ตัวเม็ดเดียวคือ 590 ค่ะ พี่น้องคะ 590 แล้วก็ปู่ลาวจับคู่ตัวเลข 2 ตัวบนให้ ตัดออกมาจากเลข 3 ตัวนะคะ มี 05 กับ 90 นะคะ พี่น้องคะ ล่างเม็ดเดียวคือ 14 เด้อค่ะเด้อ เอาพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่อยู่โคราชนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ